โอเคงั้นขอพี่น้องยืนขึ้นเราร้องเพลงนี้ ตอบสนองกับการที่เราอวยพรคริสตจักรกันนะคะ เราจะสร้างประชากรค่ะ ชาดาดา ชาดาดาดา ชาดาดาดา เราจะสร้างประชากรเพื่อการสรรเสริญคริสตจักรที่ประกอบด้วยฤทธิ์เดช ให้แพร่หลายทั่วแผ่นดินโดยพระวิญญาณ เพื่อพระเกียรติแห่งพระนามบริสุทธิ์ ขอทรงสร้างเรา ให้มั่นคงเถิดให้เรารวมอยู่ ในพระบุตรเป็นพระวิหารอันสง่างามของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะสร้างประชากรเพื่อการสรรเสริญคริสตจักรที่ประกอบด้วยฤทธิ์เดช ให้แพร่หลายทั่วแผ่นดินโดยพระวิญญาณ เพื่อพระเกียรติแห่งพระนามบริสุทธิ์ ขอทรงสร้างเรา ให้มั่นคงเถิดให้เรารวมอยู่ ในพระบุตรเป็นพระวิหารอันสง่างามของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอทรงสร้างเรา ขอทรงสร้างเรา ให้มั่นคงเถิดให้เรารวมอยู่ ในพระบุตรเป็นพระวิหารอันสง่างามของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เย้เปลี่ยนเพลงเลยนะคะ อีกหนึ่งเพลงนะคะที่ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าชนะนะคะไม่ว่าพี่น้องเจออะไรในอาทิตย์หน้าขอให้พี่น้องเป็นผู้ชนะต่อทุกสิ่งค่ะ อ่ะ ขอแค่คีย์ก็ได้ค่ะพี่โอ อ่ะ โอ้ฮาเลลูยา ชนะชนะชนะชั่วนิจนิรันดร์พระเยซูชนะชนะชั่วนิจ นิรันดร์ชนะชนะชนะชั่วนิจนิรันดร์พระเยซูชนะ โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับข้าโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับข้าเอาชนะชนะอ่ะปรบมือตามลันลาค่ะพระเยซูชนะ
ชนะชั่วนิจนิรันดร์ชนะ
เยี่ยมมากลันลาชนะชั่วนิจนิรันดร์พระเยซูชนะ โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับข้าโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับข้ารอบสุดท้ายชนะชนะชนะชั่วนิจนิรันดร์พระเยซูชนะชนะชั่วนิจนิรันดร์ชนะชนะชนะชั่วนิจนิรันดร์ พระเยซูชนะ โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับข้าโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับข้า อ่ะรอบสุดท้ายนะคะ one two one two three อ่ะชนะชนะชนะชั่วนิจนิรันดร์พระเยซูชนะชนะชั่วนิจนิรันดร์ชนะชนะชนะชั่วนิจนิรันดร์พระเยซูชนะ โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับข้าโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับข้าโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับข้าโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับอ่ะรอบสุดท้ายค่ะโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับข้าโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระองค์จะกลับมารับข้าพระองค์จะกลับมารับข้าพระองค์จะกลับมารับข้า โอเคขอบคุณพระเจ้าค่ะ ค่ะเชิญที่ประชุมนั่งได้นะคะ ก็เพลงนี้หนึ่งใจเดียวกันนะคะ เป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆให้เรา ร้องด้วยกันนะคะแล้วก็ สรรเสริญพระเจ้าร่วมกันผ่านเพลงนี้นะคะ สำหรับผู้นำคริสตจักรเนี่ยเราอาจจะต้องอวยพรเป็นสองเท่านะคะเพราะว่าคริสตจักรเนี่ยมันจะเหมือนน้ำมันที่ไหลจากศีรษะอาโรนใช่ไหมคะ ผู้นำเป็นแบบไหน สมาชิกเราก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ เหมือนน้ำมันที่ไหลลงบนศีรษะ อาโรน เหมือนน้ำค้างที่ยอดภูเขาเฮอร์โมน มีพระพรที่ไหลลงมาให้เรา ทุกคน พระองค์เติมให้เต็มล้น เมื่อเราเป็นหนึ่งเดียว ใจที่เคยบาดหมางให้เรารีบเร่งคืนดี ยอมอภัยสิ่งที่ไม่เข้าใจกัน มือที่เคยอ่อนล้าเข้ามาประสานรวมกัน ภาพที่เราได้ผูกพัน เป็นที่พอพระทัย เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เราจะบัญชาพระพร หลั่งไหลฉลมผู้คนอีกมากมาย เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประกาศแบ่งปันพระพรออกไป ให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตเรา ใจที่เคยบาดหมางให้เรารีบเร่งคืนดี ยอมอภัยสิ่งที่ไม่เข้าใจกัน มือที่เคยอ่อนล้าเข้ามาประสานรวมกัน ภาพที่เราได้ผูกพัน เป็นที่พอพระทัย เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เราจะบัญชาพระพร หลั่งไหลฉลมผู้คน อีกมากมายเมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประกาศแบ่งปันพระพรออกไป ให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตเรา
ขาดคนใดคนหนึ่งอวยพรคริสตจักรเราจะไม่ได้เลยนะคะพี่น้อง
เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน พระองค์จะบัญชาพระพรหลั่งไหลฉลมผู้คนอีกมากมายเมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประกาศแบ่งปันพระพรออกไป ให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตเรา เพื่อประกาศไปจนถึงวันสุดท้ายให้ทุกลมหายใจมีเพื่อพระองค์
ค่ะเราเป็นส่วนหนึ่งได้นะคะเพื่อให้คนไทยทุกคน ได้ กลับมารับของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตคือการ ได้มีพระเยซูคริสต์ในชีวิตนะคะ แล้วก็เพลงสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะนินอยาก เพลงนี้ลอยเข้ามาในหัวนินตลอดเลยในอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งนินไม่ได้ไปฟังที่ไหนด้วยแล้วก็คิดว่าไม่ได้ฟังเพลงนี้มานานกว่าห้าปีนะคะ แต่ว่า ถ้าอยู่ดีๆมาเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงนำนะคะ อยากให้ชีวิต ทุกวันเนี่ยนินก็ขอพระเจ้าว่า ขอให้ ทุกสิ่งที่เราทำเนี่ย ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์จริงๆนะคะนินจะชอบใช้แฮชแท็กว่า all glory to God นะคะแล้วนินเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถใช้ชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ง่ายมากๆอย่างแรกเลยก็คือไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยให้เรามีสันติสุขในชีวิตเสมอนะคะมีรอยยิ้มประดับแล้วอย่าให้คำไม่ดีออกจากปากของท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นคำอะไรก็ตามนะคะถ้าเรา รู้สึกไม่ดีให้เรานิ่งเงียบและ อธิษฐานกับพระเจ้านะคะแต่เมื่อเราพูดออกมา ขอให้ชีวิตเราได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า All glory to God ให้เราบอก หันไปบอกคนข้างๆก็ได้ค่ะว่า All glory to God นะคะ ขอให้ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มตลอดอาทิตย์นี้ที่จะมาถึงนะคะ อ่ะอวยพรคนข้างๆก็ได้นะคะในระหว่างนี้ ขอให้ยุ้ย success นะคะเดือนนี้ทำงานอะไรโอ้โหเกิดผลร้อยเท่า ขอให้เป๊กปลอดภัยในทุกๆวันคุณพ่อแข็งแรงนะคะ ได้ พระพรอย่างอัศจรรย์ทุกนาทีนะคะขอให้ร้านของพี่โอเนี่ยขายดียอดทะลุทะลวงนะคะสวนของพี่ตุ้ย งานอีเวนต์ของ Rhythm Nation เนี่ยโด่งดังไปไกลถึงต่างชาติเลยนะคะ ขอให้พี่ตู่เป็นคนที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปค่ะคนจะเห็นพระเจ้าผ่านพี่ตู่อยู่แล้ว โดยเฉพาะคู่ที่มาด้วยกันสามีภรรยากันนะคะเคล็ดลับจริงๆตื่นมาอวยพรกันทุกวันชีวิตดีขึ้นทางเดียว อ่ะลองพร้อมกันนะคะ
ขอพระเกียรติเป็นของพระคริสต์ พระสิริเป็นของพระองค์ คำสรรเสริญสดุดี และฤทธิ์อำนาจจงเป็นของพระองค์ชั่วนิจนิรันดร์ สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิด โอ้ พระองค์ข้าสรรเสริญ สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิด โอ้ พระองค์ข้าสรรเสริญ บริสุทธิ์ ทรงบริสุทธิ์ ทรงฤทธานุภาพสูงสุด คำสรรเสริญสดุดี และฤทธิ์อำนาจจงเป็นของพระองค์ชั่วนิจนิรันดร์ สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิด โอ้ พระองค์ข้าสรรเสริญ สมควรสร เสริญ สมควรชูเชิดโอ้ พระองค์ข้าสรรเสริญ
พี่น้อง ซี แอล ค่ะนินไม่ค่อยได้ยินเสียงสรรเสริญของพี่น้อง เลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะบางนี้อาจจะเป็นเพลงใหม่นะคะแต่ว่านินอยากให้รอบสุดท้ายเนี่ยสมควรสรรเสริญเนี่ยพระเจ้าของเราน่าสรรเสริญจริงๆนะคะอยากให้เสียงของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยังไงพระเจ้า ทรงชอบที่จะฟังให้เสียงสรรเสริญของเรา ขึ้นไปถึงฟ้าสวรรค์ขึ้นไปถึงบัลลังก์ของพระเจ้าพร้อมกันนะคะสมควรสรรเสริญ
สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิด โอ้ พระองค์ข้าสรรเสริญ สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิด โอ้ พระองค์ข้าสรรเสริญ
สมควรสรรเสริญ
สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิด โอ้ พระองค์ข้าสรรเสริญ
เราสรรเสริญ
สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิด โอ้ พระองค์ข้าสรรเสริญ
ขอดนตรีบรรเลงอีกทีหนึ่งนะคะให้พี่น้องได้หลับตาขอบคุณพระเจ้าร่วมกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่สุดยอดที่สุด เมื่อเช้าอาจารย์สตีฟเทศในหัวข้อว่า พระองค์ผู้มีทุกสิ่ง แต่พระองค์ก็ขอ ทุกสิ่งจากเราเหมือนกันนะคะก็คือทั้งหมดที่เรามี โดยเฉพาะหัวใจและเสียงที่สรรเสริญพระองค์ พระองค์ไม่ได้ต้องการ อะไรจากเราเลยมากกว่าสิ่งนี้นะคะพี่น้อง พระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่งอย่างอัศจรรย์ด้วยฤทธานุภาพ แต่พระองค์กลับลงยอมมาตายอย่าง ไม่เหลือชิ้นดีเลยไม่มีแม้สักชิ้นที่จะห่มคลุมกายของพระองค์มีเพียงแค่โลหิตประเสริฐที่ปกคลุมร่างกายของพระเยซู เมื่อพระองค์ทรงอยู่บนไม้กางเขนเพื่อไถ่เรา ให้เรามีชีวิต นิรันดร์และมีชีวิตที่บริบูรณ์บนโลกใบนี้นะคะพระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์เหลือเกินพระเจ้าค่ะพวกเรารักพระองค์เหลือเกิน และก็ขอให้ชีวิตของเราต่อจากนี้ทุกวันนะคะถวายเกียรติสิริทั้งหมดให้กับพระองค์พระเจ้าเราไม่ต้องการคำสรรเสริญใดๆจากใครบนโลกใบนี้เลยแต่เราขอพาสสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวเราอัดร้องด้วยกันอีกสักสองรอบนะ
สมควรสรรเสริญ สม ควรชูเชิญ โอ้พระองค์ข้าสรรเสริญ สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิญ โอ้พระองค์ข้าสรรเสริญ
สมควรสรรเสริญ
สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิญ โอ้พระองค์ข้าสรรเสริญ สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิญ โอ้พระองค์ข้า
รอบต่อไปขอฟังเสียงผู้ชายคริสตจักร Church of Love สรรเสริญพระเจ้าค่ะ
สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิด
ขอยกเสียงของผู้ชายที่เป็นผู้นำ ของคริสตจักร สรรเสริญพระเจ้า
สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิด โอ้ พระองค์ ข้าสรร
ขอเสียงผู้หญิงที่รักพระเจ้าหมดใจสรรเสริญพระเจ้าค่ะ
สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิด โอ้ พระองค์ข้าสรรเสริญ สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิด โอ้ พระองค์ข้าสรรเสริญ
พร้อมกัน ให้ถึงพระเจ้าของเรานะคะ
สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิด โอ้ พระองค์ข้าสรรเสริญ สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิด โอ้ พระองค์ข้าสรรเสริญ สมควรสรรเสริญ สมควรชูเชิด โอ้ พระองค์ข้าสรรเสริญ
โอ้พระองค์
โอ้ พระองค์ข้าสรรเสริญ
พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์
โอ้ พระองค์ข้าสรรเสริญ
มีเพียงพระองค์เท่านั้นนะคะที่ลูกและพี่น้องจะสรรเสริญตลอดไป ไม่ใช่ลาภยศชื่อเสียงเงินทองอะไรบนโลกนี้ แต่เราจะสรรเสริญพระองค์เพียงผู้เดียว เราจะตื่นเต้นและแสวงหาในการได้พบพระองค์เพียงผู้เดียว ขอพระเจ้าเทพพรลงมาเหนือพี่น้องทุกคนและลูกขอบคุณพระองค์สำหรับบ่ายวันนี้นะคะสรรเสริญพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน